บัดนี้ พ่อแม่เอ๋ยเพิ่นว่าศาสนาสวยงัวควายบ่ได้ปล่อยเด็กน้อยเป็นผู้เลี้ยงบักเสียงเมียง หัดลักเอา อันนี้คำเพิ่นเว้าตีตัวกะละมาอันที่จริงศาสนาของเฮาบ่เก่าหมองคือคำเว้า 2,000 ปลายมาแล้วยังแววเว้าข่าวกะจางฟังคำสอนทุกอย่างปฏิบัติถูกต้อง มองเศร้าแม่นบ่มี เพิ่นยังว่าคนเฮาซุมือนี่ถ้ารวมอยู่เป็นฝูงชนขาดสามัคคีทำตัวเดียว เกี่ยวพันไปหมดบ้านมีการงานเอียงขึ้นอย่าบังเลยสิรู้ลวงประชาชนทั้งปวงแม่นจะเห็นแล้วบ่พระธรรมเศร้า บ่อนจังได้ เพิ่นจะตัวไก่ไก่พร้อมทั้งเก่าทหารเพื่อสนใจคนฟังให้นั่งฟังดูบ้าง มีหนทางสองเส้นดำเนินไปให้เฮาไต่เส้นหนึ่งไปสู่สั้นสวรรค์พุนว่าที่หมาย เส้นที่สองนี่ก็ใหญ่ เส้นที่สองนี่ก็ใหญ่เข้าสู่ดอกนรกตกอยู่ในอบายสู่คนขันจำไว้ เพิ่นยังว่าคนเฮาซุมือนี่บ่กลัวบาปปาปังจักยังดียังเลวนำกันบ่มีญาณ ชอบเป็นมารเด้อไปเฝ้าศาสนาของเฮาอ้างตัวว่าโดดเด่นกลางเว้นเป็นพระเจ้ากลางคืนเขาว่าสู่บาง อย่าได้ว่าฉันมา หาว่าคำบ่ดีพวกคนดีก็มีหลาย พวกคนเลวก็มีหลายบ่อยากบรรยายได้ บางใบหวยบอกเด็กทายขายซองเขาให้เสียไงเห็นผัดว่านำลงไปโลดเจ้าดวงกำลังเขารีบโกยใส่ บอกแม่ออกสองหามบัดว่าหมุนออกมา ยเลขผัดออก24กรรมของพ่อใหญ่อลี ขายหอดไก่บักโจร ตนเขา ใส่แต่มือนั่นละนา สัตว์ทางเอ้ย โอ้ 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 เด้อ